ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านเข้ามาดูการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ทำไมต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับอ้อยนะครับเพราะเป็นธาตุที่จำเป็นนะครับก็คือมีธาตุอาหารรองครบนะครับ ในอินทรีย์ของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับเราก็ มีส่วนผสมที่เป็นอินทรีย์จริงๆนะครับให้แก่ ชาวไร่อ้อยก็ได้นำไปใช้กันนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นปุ๋ยเทกองนะครับที่นำมานะครับแล้วก็ เอา ปั่นลงไปในไร่อ้อยของเรานะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นผงๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มาจากฟิลเตอร์เค้กของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทำให้ ดินแถวๆนี้นะครับร่วนซุยแล้วก็ สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารที่เป็นเคมีนะครับให้แก่อ้อยนั่นเองนะครับนี่เข้ามาดูตรงนี้นะครับ ครับอันนี้เป็นอ้อยตอนะครับเป็นอ้อยตอสี่นะครับตัดไปแล้วสี่รอบนะครับ ก็ เราจะไว้ใบทุกปีนะครับถามว่าไว้ใบนี่เป็นอินทรีย์ไหมก็เป็นครับแต่ว่า มันคงยังไม่เพียงพอที่จะไปช่วย นะครับให้ดินร่วนซุยนะครับอันนี้ ไว้มาถึง สามสี่ ปีนะครับท่านดูนะครับดินก็เริ่มจะร่วนซุยมีอากาศนะครับเนี่ยรากอ้อยที่อยู่แถวแถวรอบๆนี้ก็จะออกมา หากินนะครับและตัวอินทรีย์นะครับที่โรงงานให้มาเนี่ยก็จะสามารถ ย่อยปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆนะครับ เอ็น พี เค ต่างๆนี่ ให้แก่รากอ้อยได้อย่างรวดเร็วและอ้อยก็จะโตอย่างนี้นะครับโตเร็วมากนะครับอันนี้ก็คือการใส่สารอินทรีย์นั่นเองนะครับโรงงานมีพร้อมให้ท่านนะครับใส่ไปเถอะครับได้อ้อยแน่นอนนะครับขอบคุณครับ สวัสดี